พี่เกิ้ลรอน้องด้วย
ไปเดินไป
ก่อนอ่ะเหมือนแม่ข้างนี้
โดนเหรอ
มันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นปลา เฮ้ยเบิร์ดแก ขี้มูกเหรอ เดี๋ยวเราตั้งกล้องลม สนุกไหมล่ะ
แล้วเราได้ทักทายกันอีก เพราะฉะนั้นก็ขอให้เด็กวิภารัตน์ทุกคนตั้งใจเรียนค่ะนั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านผอนะคะ ค่ะวันนี้เรายังได้รับเกียรตินะคะจากท่านนะคะคุณครูใหญ่นะคะ คุณครูใหญ่นะคะ วันนี้คุณครูใหญ่จะมานะคะกล่าวต้อนรับนักเรียนนะคะ เราได้รับเกียรติ